สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ วันนี้อาจารย์นีน่าจะมาพยากรณ์ดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คนเกิดวันอังคารก็จะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ซึ่งเป็นตัวแทนของพละกำลัง ความแข็งแรง ความกล้าหาญ มีความขยันขันแข็ง มานะพยายาม นิสัยของคนวันอังคารนะคะ หากทำอะไรล้มเหลวหรือผิดพลาด ก็จะพยายามเริ่มต้นใหม่ ไม่ท้อถอย และจะพยายามต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่รักความเป็นอิสระค่ะ คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ดาวการเงินคือดาวพุธ โคจรต้องโฉลกเป็นโชคมหาศาล ได้ตำแหน่งอันเป็นมหามงคลค่ะ เป็นทั้งราชาโชคและมหาจักร ส่งผลให้การเงินมีความโดดเด่น มีสภาพคล่อง เป็นเงินที่มาจากความขยันขันแข็ง ความวิริยะอุตสาหะ ความมานะพยายาม ช่วงนี้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายดีสมปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินที่มาจากการเจรจาติดต่อค้าขายสำเร็จราบรื่น แล้วยังมีเกณฑ์การลงทุนขยับขยายงาน และโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงอีกด้วยค่ะ ในด้านการงานมีดาวราหูซึ่งเป็นดาวการงาน โคจรมาส่งกระแสถึงดาวอังคารดาวประจำตัว ทำให้มีโอกาสได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ใช้องค์ความรู้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากำหนดกลยุทธ์ และนำเทคโนโลยีมาใช้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานที่แตกต่างจากเดิม หาช่องทางใหม่ๆ แล้วใช้จุดเด่นของคนเกิดวันอังคารที่มี คือมีความกล้าความขยัน ความมีมานะอดทน การเปลี่ยนแปลงจะก่อให้เกิดความสำเร็จ ขยันแล้วรวยสู้แล้วมีเงิน มีโอกาสพลิกกลับร้ายกลายเป็นดี พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ค่ะ ดาวเดินดีๆแบบนี้ต้องเสริมดวงชะตาด้วยนะคะ ให้พกเหรียญเทพพระราหูเทวีโชค ไว้ติดตัวติดกระเป๋าสตางค์เป็นมหามงคล และใช้สีผึ้งสยามประทานพร พกติดตัวใช้ทาเป็นประจำ เพื่อเสริมเสน่ห์ในการเจรจาให้สำเร็จราบรื่น ก่อนทาสีผึ้งนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้สมปรารถนาดังใจนึก โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา การเจรจาค้าขายให้ประสบความสำเร็จค่ะ ในด้านความรัก ดาวความรักจรกุมชะตากำเนิด ส่งผลให้คนมีคู่ ได้อยู่ใกล้ชิดคนรัก มีโอกาสได้ทำงานหรือกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ให้หาโอกาสไปทำบุญด้วยกันนะคะ จะช่วยเสริมดวงชะตาและส่งเสริมเกื้อกูล ให้กิจการงานที่ทำร่วมกันประสบความสำเร็จได้ค่ะ คนโสด มีเสน่ห์ มีโอกาสพบรักในโลกโซเชียล ขอให้ค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาศึกษาซึ่งกันและกันให้ดีก่อนค่ะ ด้านสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะการเดินทางไปไหนมาไหนในเวลากลางคืน ให้ใช้ความระมัดระวังเมาไม่ขับนะคะ คนเกิดวันอังคารคะ ดาวเดินดีๆแบบนี้ โอกาสดีๆมาถึงแล้วค่ะ ใช้จุดเด่นที่มีความกล้า ความขยัน ความมีมานะพยายาม ลุยเต็มที่เต็มกำลัง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค รับรองว่าจะประสบความสำเร็จตามที่หวังได้แน่นอนค่ะ แล้วพบกับอาจารย์นีน่าได้ใหม่ ในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ